เก่งต่อมาก็เปิดไปหน้าที่หนึ่ง หนึ่งเท่าไหร่หนึ่งห้า หนึ่งห้าสี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของช้างชื่อว่า ปาเวรกะ อ่าอีกเรื่องหนึ่ง ก็เป็นเกงที่สอง ของสัมพันธ์ ครั้งที่ไหนครั้งที่สิบสองมาดู อันนี้ก็เอาเรื่องของช้างชื่อว่าปาเวรกะ สถานวสัตดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวันอรพะทรงปารภหัตถิงซึ่ง ช้าง ปาเวรกังนามะชื่อว่า ปาเวรกะโกศลลัญโยของพระราชาพระนามว่าโกศลกเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่าอัปปมาทรตาดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโสหัตถีอันว่าช้างนั้น มหาพโล อ่าเป็นสัตว์มีกำลังมากอุตวาเป็นตรุณกาลีในการแห่งตนเป็นหนุ่มในการแห่งตนเป็นหนุ่ม แล้วก็อปเรนะสมเยนะโดยสมัยอื่นอีกแล้วก็ ชราวาตะเว คับ พาหโตแปลว่าอะไร เป็นสัตว์ กำลังออกมาจากตัวไหนเวคะนี่ เป็นสัตว์อันกำลัง แห่งลมอันเกิดแล้วจากชรา แล้วก็ตัวนี้ ขจัดแล้ว แล้วก็อุตวาเป็นถ้าเกิดเราแปลว่าเป็นก็ใส่อุตวามา แล้วก็ โอรุหะ แปลว่าอะไร อย่างลงแล้วมหันตังสรังสุสะใหญ่เอกังแห่งหนึ่งแล้วก็ลักคิตวา ติดแล้วกะละเลในเปลือกต้มแล้วก็ณอาสกิไม่ได้อ่านแล้วอุตริตุงเพื่ออัน ข้ามขึ้น มหาชนวนว่ามหาชนทิสวาเห็นแล้วตั้งอะไรหัตถิงซึ่งช้างนั้นกระถังยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิติว่า หัตถีอัมช้างนี่เอวรูโปปินามะชื่อมีแม้มีอย่างนี้เป็นรูปปะโตถึงแล้วอันนี้ประธานเป็นปฐมบุรุษไม่ต้องทำเป็นวิกติกตาก็ได้คุมได้แล้วถึงแล้ว อิมังทุประภาวัง ซึ่งความเป็นแห่งสัตว์มีกำลังอันโทษประสร้ายแล้วอิมังนี้ อิติดังนี้สมุทฐาเปสิให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว มาดูตรงนี้กิรศัพท์เรียกชื่อสมันว่าอะไร อนุสวนทะโสวิสนะของหัตถีหัตถีเสกตาในอสขิอสขิอาหิบทกตุวาจกตรุณกาเล กาละตเมใน หุตวาและแปลหุตวาเสกแปลตรงนี้ก็กาลตมีในหุตวามหาพโล วิกติกตาในหุตวาหุตวา สมานะกาลกิริยาใน ในไหนในหุตวาตรงนี้เหรอ ไม่ได้ในโอโลหะโอโลหะนี่ก็เป็นตวาปัจจัยนะเอามองออกไหมว่าเป็นตวาปัจจัย ศัพท์เดิมคืออะไรถ้ามองออก อ่า โอบทหน้ารู้ว่าถ้าถ้ามีหะเป็นที่สุด เห็นไหมเราแปลงตวาเป็นเป็นยะก่อนแปลงยะกับหะเป็นยะหะ อ่าคณะก็ ก็ปุพพะเป็นสมานกาลกิยาในโอลุหะอปเรนะวิสนะของสมเยนะสมเยนะ ตัญญาวิเศษณะใน ในไหน ในไหน อันนี้เราไปออกช่วงไหนเนี่ย เป็นสัตว์อันกำลังแห่งลมอันเกิดแล้วจากชราขจัดแล้วเป็น โดยสมัยอื่นอีกเอาเข้าช่วงนี้ก็ได้อปเรนะก็เป็นเสนะของสมเยนะสมเยนะก็เป็นตัตยาวิเศษณะในพุตวาแล้วก็ชราวาตะเวคัพพาหโตก็เป็น วิกตาในหุตวาหุตวา สมานะกาลกิยาใน โอรุหะฉะนั้นหุตวาเป็นสมานะในโอรุหะทั้งสองตัวนี้เลยแล้วก็เอกังก็ดี หมันตังก็ดีวิสนะของสรังสรัง สัมปาปิกรรมะในโอรุหะโอรุ โอริหะสมันว่าภาคาลกิยาใน ลักขิตวากาลเล อาธาระในลักขิตวาลักขิตวาอุภากาลกิริยาใน หสักขิแล้วก็อุตริตุงเพื่อ ตุมัทธสัมปทนะใน อาสขินาสาเปเสทะในอาสขิประโยคต่อมาจะโดนปอไม่โดนปอมหาชโน ฮะดูกิริยากุมภากิริยากุมภามันอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่ อันนี้มองมองออกไหมว่าอันนี้มองมองออกหรือเปล่าว่าเป็นเหตุกัตตวาจกเนี่ยมองออกไหม ออกยังไงถ้ามันจะ อ๋อ อ๋อ นาเปปัจจัยนี่เองฉะนั้นตัวนี้คือนาเปปัจจัย สังกับอุบทหน้าถาธากับนาเปสาคมเอียชตนีแปลว่าให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้วก็มหาชโน เหตุกตาในสมุทฐาเปสิสมุทฐาเปสิอาอาคยบทเหตุกตุวาจก แล้วก็เรื่อยๆก่อนตั้งวิจารณะของหัตถิงหัตถิงอวุตกรรมะในทิสวาทิสวาปุพพกาลกริยาในสมุทฐาเปสิแล้วก็เข้าเลขใน เอาอะไรก่อนดี ปีศัพท์อเปกถาเข้ากับเอวะรูโป นามศัพท์สัญญาโชตกะเข้ากับเอวะรูโปเอวะรูโป วิเศษณะของหัตถีหัตถีเสกตาในปโตปโต กิตบทกตุวาจกอิมังวิสนะของทุพระภาวังทุพระภาวังอวุตกรรมะในปโตอิติสัพ สรุปะในกถางกถางการิตกรรมะในสมุทฐาเปสี ต่อมา ราชานพราชาสุตวาทรงตรัสแล้วตามปวติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น อาณาเปสินี่ทรงสั่งบังคับแล้วหัตถาจริยังซึ่งนายควานช้างแล้วก็ใส่วัจเนนะด้วย พระดำรัส ด้วยพระดำรัสอิติว่า ตวังอวท่านคชะจงไป ตวังอวท่านอุทราหิ อุทราหิจงยกขึ้นตั้งหัตถิงซึ่งช้างนั้นกะละละโตจากเปลือกตมอิติดังนี้โสโยอนิมาหัตถาจริโย อวานายควานช้างนั้น อันตวาไปแล้วแล้วก็ทัสเสตวาแสดงแล้ว คามะสีสัง นะ ฉะนั้นชัยภูมิเราหนุนขึ้นมาแปลนะซึ่งชัยภูมิส่วนไอ้สีสังตัวเนี้ยแปลว่าอันเป็น อะไร อันเป็น เครื่องหมายแห่งหัวข้อสีสังคือหัวข้อคืออันเป็นเครื่องหมายแห่งสงคราม ชัยภูมิมันหนุนเข้ามาแปลเท่านั้นเองอ่าแสดงแล้วซึ่งชัยภูมิอันเป็น เครื่องหมายแห่งสงครามตัสมิงฐานีในที่นั้นแล้วก็อาโกตาเปสิเห็นไหมมีนาไปอีกแล้วยกใครมา อ่าปุกลังหรือราชปุริสัง ยังราชบุรุษให้ ให้ตีแล้วหรือให้เคาะแล้วให้ตีแล้ว คามะเพริง ซึ่งกรองอันบุคคลพึงตีในสงคราม เอาอันเอาเอาใส่คำว่าอันบุคคลพึงตีมาตรงนี้ทีหนึ่งมันเป็นเรียกว่าเป็นมัชฌิโลภลบท่ามกลางทิ้งไปเพราะว่าสองคำที่แปลแล้วไม่ได้ความหมายซึ่งกองสงครามกองในสงครามก็แปลว่า ยังราชบุรุษให้ตีแล้วซึ่งกลองอันบุคคลพึงตีในสงครามแล้วก็หัตถีอันว่าช้างมานะชาติโกตัวมีชาติแห่งสัตว์มีมานะ อุทายะลุกขึ้นแล้วเมเคนะโดยเร็วปฏิตหิตั้งอ่าใหญ่ยืนอยู่เฉพาะแล้วยืนอยู่เฉพาะแล้วทะเล บนบก ภิกขุนะภิกษุทั้งหลาย <coughs> ทิสวาเห็นแล้วตั้ง กระนางซึ่งเหตุนั้น อโรเจสูงกราบทูลแล้วสถุแก่พระศาสดาเอาแค่นี้ก่อน ลองสัมผัสดูราชา เสกตาในอนาเปสิอนาเปสิอาหิบทกตุวาจกตังวิเศษนาของปวัตติงปวัตติงอวุตกรรมะในสุตวาสุตวาปุพพกาลกริยาในอานาเปสิหัตถาจริยังอวุตกรรมะในอานาเปสิเข้าเลขในตวังเสกตาในคัจฉะ อาบทกตุวาจกตวังเสกตาในอุทราหิอุทราหิอายิบทกตุวาจกตังวิเศษณะของหัตถิงหัตถิงอาวุธกรรมะในอุทราหิกะละละโตจากอปาทานะในอุทราหิอิติสัพสรุป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเนนะด้วยอ่า สรุปะในวัจเนนะวัจเนนะกรณะในอานาเปสิต่อมาโสวิเศษณะของ หัตถาจริโยเอาตัวนี้มาโยกเป็นตัวประธานหัตถาจริโย นี่สยะไม่ได้โดนปอแล้ว เหตุกตาในอาโกตาเปสิอาโกตาเปสิอาหิบทเหตุกตุวาจกแล้วก็คันตวาปุพาการกิริยาในทัสเสตวาตัสมิงวิจนะของฐานีฐานีอาธาระใน ทัสเสตวาธามสีสัง อวุตกรรมะในทัสเสตวาทัสเสตวาปุพาการกิริยาใน อาโกตาเปสิ สังคามะเพริง อาวุตกรรมะในอาโกตาเปสิ แล้วก็ปุคลังอะไรไม่ใช่ราชปุริสัง ราชปุริสังการิตกรรมะในอาโกตาเปสิแล้วก็ มานะชาติโก วิเศษณะของหัตถีหัตถีเสกตาในปฏิตหิปฏิตหิอาหิบทกตุวาจกตัวไหนต่อ เวเคนะ อะไรโดยเร็วตติยาวิเศษณะในอุทายะอุทายะ ปุพาการกริยาในปฏิตหิทะเล อุปาสิกเลสิกาธาระในปฏิตหิแล้วก็ภิกขุสิกตาในอโรเจสุงอโรเจสุงอาหิบทกตุวาจกตังวิเศษณะของการนังการนังอุตกรรมะในทิส ทิสวาปุพาการกริยาในอาโรเจสุงสัตถุสัมปทานะในอาโรเจสุงมาดูคอกถาจะผิดก็ผิดช่วงคอกถานี่แหละ สถานวสัตดาวัตวาตรัสแล้วอิติว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอัตตาเป็นประธานอันว่าตน เตนะหัตถินาอันช้างนั้น อุทโต ยกขึ้นแล้วอันนี้คือตาปัจจัยนะถ้ามีระไปในสุดลบที่สุด ธาตุทิ้งไปได้เหมือนคำว่ากโตอ่ะใช้กฎข้อที่หนึ่งก็ตาปัจจัยธาตุมีมะนะระไปที่สุดลบที่สุดธาตุ อันว่าตนอันช้างนั้นยกขึ้นแล้วปกติแล้วก็ปกติปังกะทุกขโตจากลมคือเปลือกตมตามปกติตาวะก่อนปัณณะแต่ว่าตุมเหว่าเธอทั้งหลายปักขันตาเป็นผู้แล่นไปแล้วกิเลส ทุกเขในลมคือกิเลสเห็นไหมเราขึ้นมาทานตุมเหนี่เป็นตาปัจจัยเลยคุมไม่ได้เลยต้องแปลเป็นวิกฤตกตาใน ในไหน ในอัฏฐะหรือโหถะนั่นเอง ย่อมเป็น แล้วก็ตัสมาพระเหตุนั้นประธานนี่ตุมเหปิแม้นว่าเธอทั้งหลายปะทิตวา ตั้งแล้วคือตั้งความตั้งแล้วคือความเพียรแหละแต่ตั้งได้แค่นี้ตั้งตั้งแล้วโยนิโส โดย แยบคายแล้วก็อุทระโตจงยกขึ้นอัตนังซึ่งตนตโตก็ยกตัวนี้มากิเลสสุกโตจากลมคือกิเลสนั้นอิติดังนี้ อาตันและอิมังคาถังซึ่งคาถานี้อิติว่า ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายอัปปมาทรตา เป็นผู้ยินดีแล้วในความไม่ประมาทโหทะ จงเป็นต่อมาตุมเหว่าเธอทั้งหลาย นี่แยกเป็นอะไรมองออกไหมสะ สะจิต ตังกับ อนุ อ่า รักคถะ นี่เรียกว่าสนธิสนธิเนี้ยมันเป็นสนธิแบบแช่อะไรมาสนธิกัน อาเทนี่สนธิเห็นไหมนี่คืออยู่หน้าสระอยู่หลังอาเทนี่เป็นมะ อันนี้ก็ตุเมว่าเธอทั้งหลายอนุรักขะจงตามรักษาสจิตังซึ่งจิตอันเป็นของตนแล้วขึ้นมาทานมาอีกตรงนี้ดูแยกออกไหมว่าเป็น อุทระถะกับอัตตานัง นี่อุทระถะกับอัตตานังตัวนี้เป็นอัตตานัง นี่ อาว่าเธอทั้งหลายอุทระถะจงยกขึ้นอัตตานังซึ่งตนส่วนทุกขาตัวนี้แปลว่าจากลมแปลงสมาเป็นอาจากลม ส่วนประโยคสุดท้ายคือประโยคเปรียบเทียบ วะตัวนี้ก็คืออีวะ นี่ เพียงดังอันว่าช้างกุจรว่าช้างสันโนตัวจมแล้วบางเกณในเปลือกต้ม มันมันมันยังไม่เหมือนกับประโยคหน้าจมแล้วในเปลือกตมแล้วทำยังไง แปลว่าเนื้อความไม่สมบูรณ์ก็ต้องใส่ อัตตานังเข้ามาอัตตานังแล้วก็เอากริยาของประโยคข้างหน้ามาประกอบเป็นอันตาก็เป็น อุต ตาทะ อุทะ ลันโตนี่ เพียงดังว่าช้างตัวจมแล้วในเปลือกตม ยกขึ้นอยู่ซึ่งตนดังนี้อ่าลองมาสัมพันธ์กันก่อน สถา เสกตาในอาหะอาหะอาหิบทกตุวาจกเอาเหล็กในตัวไหนก่อนดี ภิกขเวอารัปนะ แล้วตัวไหนจะสัมพันธ์ต่อมาประธาน อัตตา วุตกรรมะในอุทธโต อุทธโต กิตบทก กิตบทกรรมวาจกฉะนั้นอัตตาตัวนี้คือวุตกรรมะในอุทธโตอุทธโตกิตบทกรรมวาจก อ่าแล้วก็ที่เหลือสัมพันธ์ไปตามลำดับได้เลย เตนะวิสนะของ หัตถินา ตาวะสัพ กิริยาวิเศษณะใน อุทธโตตัวนี้ส่วนหัตถินา อะนะพิหิตกตาในอุทธโต ปกติปังกะทุกโตจากอปาทานะในอุทธโตปนะสัพ อ่าปะขันตระโชตกะ ตุมเหเสกตาในอัฏฐะอัฏฐะอหิบทกตุวาจกกิเลสทุกเค ใน อาทระในปักขันตาปักขันตา วิกติกตาใน อัฏฐะตัสมาเพราะเหตุนั้นทุกตัวสัมพันธ์เหมือนกันหมดเหตุใน อุทรธาประธานปิสับอปิกถะเข้ากับตุมเหตุมเหเสกตาในอุทรธาอุทรธาอหิบทกตุวาจกโยนิโสโดยตติยาวิเศษณะในปะทหิตวาปะทิตวาปุพพกาลกริยาในอุทรธา ตะโต วิเศษณะของกิเลสทุกขโตกิเลสทุกขโตอปาทานะในอุทรธาอัตตานังอุตกรรมะในอุทรธาอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพกาลกิริยาในอาหะอิมังวิเศษณะของคาถังคาถังอุตกรรมะในอาหะในคาถาตุมเห เสกตาในโหทะโหทะอหิบทกตุวาจกอัปปมาทรตา วิกติกตาในโหทา จมทานอีกตุมเหเสกตาในอนุรักขทาอนุรักขทาอหิบทกตุวาจกสจิตตังอวุตกรรมะในอนุรักขทาจมทานอีก ตุมเหเสกตาในอุทรธาอุทรธาอหิบทกตุวาจกทุกขาจากอปาทานะในอุทรธาอัตตานังอวุตกรรมะในอุทรธาปมา อิวสัพอุปมาโชตกะเข้ากับ ปังเกสันโน เราเอาเอาตัวนี้ไว้ตรงตรงกลางนี้เพื่อจะเอาประธานอยู่หลังอัตตานังอุทรันโตกุญชโร ปังเกก็เป็น อะไร สันโนแปลว่าอะไร อ่าจมแล้วในเปลือกตมฉะนั้นตัวนี้เป็นตาปัจจัยก็ปังเกอาทระในสันโนสันโนเป็นอะไรวิสนะของกุญชโรอาตนัง อวุตกรรมะในอุทรันโตอุทรันโต วิสนะหรืออภันดูดีๆ ในประโยคอีวะเปรียบเทียบอันตะสัมพันธ์ได้วิสนะอย่างเดียวไม่มี คือวิสนะอย่างเดียวไม่มีอภันทั้งสิ้นนะอุทรันโตก็เป็นวิสนะของกุญชโรกุญชโร มาลิงคทาอิติสาก็สรุปในอิมังคาถัง มาดูแก้อาร์ตเดี๋ยวผมจะแปลให้จบเลย ตั้งอัดอัตโถอันว่าอัดอิติว่าเปิดถึงตรงนี้ ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลายอภิรตาเป็นผู้ยินดียิ่งแล้วอวิปวาเส ในอันไม่อยู่ปราดแล้วก็สติยา อันนี้แปลว่าแห่งนะ แห่งสติ ในเรื่องในเรื่องช้างธนบาลเนี่ยแปลว่าเพราะความไม่อยู่เพราะความอยู่ปราดแห่งสติได้เลยอันนี้จะแปลว่าจากอีกแล้ว อันนี้แปลว่า อ่าเป็นผู้ ยินดียิ่งแล้วในการไม่อยู่ปราดแห่งสติแล้วก็โหทะจงเป็น อิติดังนี้ตถาปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหาปัทสะแห่งบทอิติว่าอัปมาทรตาดังนี้แล้วก็ตั้งอัดใหม่อัตโถอันว่าอัด อิติว่าเปิดถึงตรงนี้ เราก็จะแปลประโยคยถาก่อนประโยคยถาประธานคือจิตตัง จิตตังอันว่า จิต อันว่าจิตณกโรติย่อมไม่กระทำวีติกมนังซึ่งการก้าวล่วงวิเศษ ยถา โดยประการใด ประธานตุมเหว่า เธอทั้งหลาย รักขะจงรักษาจิตตังซึ่งจิตอัตโนของตนนี่รูปาทีสุอารัมมเนสุในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นแล้วก็เอวังโดยประการนั้นแล้วก็จบอิติดังนี้แล้วก็บทตั้งปทัสสะแห่งบทอิติว่าสจิตตังดังนี้ แล้วก็บทตั้งใหม่อัตโถอันว่าอาจอิติว่า กุญจโรอันว่า ช้างสันโน ตัวอ่า อาว่าช้างอ่ะขอไปกุญจโรอันว่าช้างโสนั้น สันโน ตัวจมลงแล้วปังเกใน เปลือกตมกตวากระทำแล้ว วายามังซึ่งความพยายาม อัตถิหิจะด้วย มือทั้งหลายด้วยดีไหมมีมือด้วย ที่จริงศัพท์มันคือมืออ่ะแต่ว่า ช้างไม่รู้จะเอาตรงไหนเป็นมือก็เลยอัตถิหิจะก็แปลแบบอีกอย่างหนึ่งคือด้วย เท้าหน้าทั้งหลายด้วยมาเทหิจะด้วยเท้าหลังทั้งหลายด้วย แล้วก็อุทริตวายกขึ้นแล้วอัตนังซึ่งตนปังกโตจากเปลือกตมแล้วก็ปฏิทิโต ยืนอยู่เฉพาะแล้วไม่แปลกลับแปลกลับมันเป็นสำนวน ของอุทิศไปก็ ยืนอยู่เฉพาะแล้วทะเล บนบกแล้วก็ยถาฉันใด ตุมเหปิแม้นว่าเธอทั้งหลายนี่อุทรธะจงยกขึ้น อัตนังซึ่งตนกิเลสทุกโตจากลมคือกิเลสแล้วก็ไขไปตรงนี้คือว่า นี่อัตนังก็คือขึ้นมาอีกตัวหนึ่งยังตนปฏิฐาเปทะจงให้ตั้งอยู่เฉพาะ นิพพานะทะเล บนบกคือนิพพานเอวังฉันนั้นอิติดังนี้แล้วก็ปทัสสะแห่งบทอิติว่าสันโนดังนี้เป็นต้น ตรงเนี้ย ก็ไปดูในหลายๆที่อ่ะเขาไม่ได้ทำเป็นสัญญีสัญญานะ อ่า ว่าอาจจะไม่ต้องแปลว่าอมช้างนั้นชื่อว่าตัวจมแล้วในเปลือกตมเกิดถ้าแปลอย่างเนี้ยโสจะเป็นสัญญีปังเกสันโนจะเป็นสัญญาแต่ใครชอบแบบนั้นก็ได้ อมช้างนั้น ชื่อว่าตัว อะไรจมแล้วในเปลือกตมก็ได้ แต่ว่าโดยทั่วไปเขาก็แปลว่าอมช้างนั้นตัวจมแล้วในเปลือกต้นในเปลือกตมแล้วก็ค่อยแปลอื่นๆไปเรื่อยก็จะเลยไม่มีสัญญีสัญญา มาดูสัมพันธ์ ตถาวิจนะของปเทสุปเทสุนิทรณะในปัทสะอปมาทรตากัสรุปะในติอิติสาสรุปะในปัทสะปัทสะสามีสัมมันทะในอัตโถ แล้วก็ตุมเหสิกตาในโหทะโหทะไอบทกตุวาจกสัตยา ภาวาทิสัมมันทะในอวิปวาเสอวิปวาเส อาทาระในอภิรตาอภิรตาวิกติกตาในโหทะอิติสัพสรุปะในอัตโถอัตโถลิงคทาสจิตตังสรุปะในอิติอิติสัพสรุปะในปัทสะปัทสะสามีสัมมันทะในอัตโถเก็บไว้ก่อน เอาประโยคไหนดีประโยคนี้ก่อน จิตตัง เจกตาในกโรติกโรติอายบทกตุวาจกยถาศัพท์ โดยประการใด ยถาศัพท์ อันนี้เราแปลว่าโดยประการใดโดยประการนั้นหรือแปลว่าฉันใดฉันนั้น โดยประการใดโดยประการใดเรียกชื่อสบันว่าอะไร ยถาศัพท์ปการัฐะ แล้วก็วีติกมนัง อาวุตกรรมะในกโร ตินะสัพปริเสทะในกโรติแล้วก็ประโยคเอวังบ้างตุมเหสกตาใน ลักถะลักถะอายบทกตุวาจกรูปาทีสุวิสนะของอารัมมเนสุอาเรมอารัมมเนสุ จิตในอารมณ์ซึ่งจิตของตนในอารมณ์ หินนาธาระในจิตตังอัตโนจิตของตน สามีสัมมันทะในจิตตังจิตตังซึ่งอวุตกรรมะในลักขะเอวังสัพโดยประการนั้น เอวังสัพปการถะแล้วก็อิติศัพท์ก็สรุปะในอัตโถอัตโถลิงคถะต่อมาสันโน สรุปะในอิติอิติศัพท์ว่ามา ดังนี้เป็นต้น อาทยถะในปัทสะปัทสะสามีสัมมันทะในอัตโถเก็บไว้ก่อน อ้าวยถาฉันใดเอาก่อนก็ได้ยถาศัพท์ อุปมาโชตกะโส ก็ดีสันโนก็ดีวิสนะของกุญชโรกุญชโรเสกตาในปฏิทิโตปฏิทิโตกิตบทกตุวาจกต่อมาปังกี นิตาปัจจัยตาปัจจัยอาธาระในสันโน จะสองศัพท์ปทะสมุติยถะเข้ากับหัตถิหิและปาเทหิหัตถิหิก็ดีปาเทหิก็ดีกรณะในกตวาวายามังอวุตกรรมะในกตวากตวาปุพาการะกิริยาในอุทริตวา ปังกะโตอปาทานะในอุทริตวาอัตตานังอวุตกรรมะในอุต อุทริตวาปุพาการะกิริยาในปฏิทิโตทะเล อุปสิเลสกาธาระในปฏิทิโตเอวังสัพ อุปมายะโชตกะปีสัพ เท่ากับตุมเห ตุมเหเสกตาใน อุทรธะและเหตุกตาในปฏิฐาเปทะ อุทรธะ อาหิบทกตุวาจกปฏิฐาเปทะ อาหิบทเหตุกตุวาจกต่อมา กิเลสทุกขโตอปาทานะในอุทรธะอัตตานังอวุตกรรมะในอุทรธะต่อมาอันนี้ก่อนนิพพานะทะเล อุปาสิเรติกาธาระในปฏิฐาเปทะการิตกรรมะตัวหนึ่ง อัตตานังการิตกรรมะในปฏิฐาเปทะ ไข ไข จงไขมา กิเลสทุกขโตอัตตานังอุทรธะวิวริยะในนิพพานะทะเลปฏิฐาเปทะแล้วก็ใส่มยมกนิพพานะทะเลปฏิฐาเปทะวิวรณะอิติศัพท์ก็สรุปะในอโถอโถลิงคทะเห็นไหม ไม่ยากแกอ่านก็ไม่ยาก